โยสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมออโตในคลิปนี้จะมาพูดถึงตัวละครสุดเทพสุดเก่งระดับ top tier เจ้าตัวน้อยยอดนักขาย Dialyn คลิปนี้อ้างอิงจากเซิร์ฟ Creator นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร stun สุดตึงที่มาแรงของ meta ณช่วงนี้เลย ด้วยจุดเด่น 1. เพิ่มระยะเวลา stun 2 วิ 2. เพิ่มตัวคูณความเสียหายช่วง stun 30% 3. แจกโบนัส damage 40% 4. ให้ ulti ฟรี เปลี่ยน skill ต่อเนื่องให้เป็น skill ulti 5. stun ไวมาก แต่ก็แลกมาด้วยการ setup ที่ต้องทำให้มันไวขึ้น 6. ทำ crit rate 100 ได้ Impact 100 7. เล่นได้ดีกับทั้งสายตัดสะบั้นและสายโจมตีรุนแรง 8. เป็นตัวละคร support ที่มาดันทีมเก่า แล้วก็มีโอกาสหุ้นเติบโต เอาไว้เล่นกับทีมใหม่ๆในอนาคตได้ ภาพรวม Dialyn นั้นเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากๆครับ อาจจะมีเพียงข้อเสียที่ผมพอสัมผัสได้ก็คือ เมื่อไม่มี W Engine ประจำตัว ค่อนข้างทำ stat crit rate ยากในระดับหนึ่ง พาเพื่อนๆมาดู mechanic ตัวละครแบบเข้าใจง่ายๆกัน ใต้หลอดเลือดของ Dialyn เหล่านั้นจะสังเกตเห็นไอคอนเกจหลอดสีฟ้าๆเริ่มต้นมาจะได้ 60 หน่วยครับ เต็มที่ 120 หน่วย วิธีการเก็บเกจก็คือทุกๆ การกระทำจะเพิ่ม 0.6 หน่วยต่อวินาที และถ้าเพื่อนๆกด skill EX จะเพิ่ม 7.5 หน่วยต่อครั้ง เมื่อเกจพร้อมใช้งานแล้วจะกลายเป็นเกจสีทอง และให้เพื่อนๆสังเกตดูอีกหนึ่งจุดสำคัญครับ นั่นคือจุดสีทองที่เอาไว้ชาร์จโจมตี วิธีการใช้ก็คือกดตีค้างจะ trigger chain ทันที และส่งให้ตัวละครที่เข้ามานั้นเปิด ulti ได้ทันทีเลย โอ้โห ดีมากๆ เงื่อนไขของจุดสีทองนี้ก็คือ มันจะได้จากแต้มที่เราเก็บถึง 90 หน่วย หรือไม่เราก็ใช้ ulti ของ Dialyn ครับ เทคนิคการใช้เกจทองให้ใช้ตอนมอนโดน stun มันจะใช้เกจทองแค่ 60 ทำให้เราวนกลับมาเก็บเกจใหม่ได้ง่ายขึ้น ทุกอย่างในทีมมันก็จะ smooth ขึ้นหมดเลย skill EX จะมี 3 รูปแบบค้อนกรรไกรกระดาษ โดยทั้ง 3 แบบสามารถกดติดต่อกันได้เลย หรือเพื่อนๆจะเว้นช่วงก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะเว้นช่วงมันจะเว้นได้ 8 วิต่อ skill นะ ตัวคูณ skill ตรงนี้จะมี passive เพิ่มเติมคือ การนำ damage ของตัวละคร ทั้ง 2 รูปแบบมาทำให้ตัวของ Dialyn ทำ damage ได้เพิ่มขึ้น ถ้าคุณเล่นกับสายโจมตีรุนแรงนะครับ ก็จะคิดจาก ATK 320% แต่ถ้าเกิดคุณไปเล่นกับตัวละครตัดสะบั้นก็จะคิดจาก Sheer Force 400%มาเป็นตัวคูณ แปลว่าตัว Dialyn นั้นก็ค่อนข้างมี damage เอามาเสริมทีมได้ในระดับหนึ่ง นอกจากนั้นยังได้ crit damage ให้กับตัวเอง 50% และมีการแจกโบนัส damage ให้กับเพื่อนๆทั้งทีม 40% ด้วย เมื่อเราใช้ skill EX หรือท่าไม้ตายจะสามารถเพิ่มระยะเวลา buff เหล่านี้ได้ครับ จุด key สำคัญเมื่อใช้ท่ากระดาษโดนศัตรูมันจะมี debuff ติดใส่ตัวศัตรูครับ ระยะเวลา stun นานขึ้น 2 วินาที และมอนจะได้รับความเสียหายช่วง stun เพิ่มขึ้น 30% ช่วงที่มอนโดน stun debuff นี้จะทำงานกับเป้าหมายเดิมเพียง 1 ครั้ง เมื่อมอนฟื้นจากการ stun แล้ว debuff นี้ก็จะหายไป พาเพื่อนๆมาดู gameplay กันครับ เอาแบบโหดๆเลย วิธีการเล่นหลักๆจะ set up ตอนช่วงต้นก่อนด้วยตัว support อย่างรูเซียเหมือนเดิมนะครับ ในจังหวะนี้เราก็จะรอสวนมอนเรื่อยๆ จากการที่เราเล่นตัวของยิดารินะครับ พอมอนออก skill มาเราก็สามารถที่จะไปค้อนกรรไกรกระดาษของ Dialyn ก่อนได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ชาร์จเรื่อยๆ แล้วก็สวนเรื่อยๆ ของตัวยิดาริไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะรอจุดไคลแม็กก็คือตอนที่มอนโดน stun แล้วผมจะซัดให้แบบหนึ่งล้มหายเลยจังหวะนี้ก็สวนไปสวนไปทุบค้อนไปนะครับผม เดี๋ยวตีก่อนตีก่อนปั๊บปั๊บค้อนกรรไกรกระดาษโบ๊ะแล้วก็สลับไปเล่นเพื่อน แล้วเราก็เล่นต่อครับปั๊บปั๊บโอเค ตอนนี้ใกล้ละใกล้โดน stun แล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอจับตาดูครับ ผมจะทำให้มันล่วงหายไปภายในช่วงเฉลี่ย 1 นาทีเลย ดีฮะ กดท่าไม้ตายของ Dialyn ไปโบ๊ะเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ chain แบบพิเศษมา ซึ่งมันจะได้ท่าไม้ตายฟรีมานะ หลังจากนั้นเราก็ burst ไปแล้วเราก็มีท่าไม้ตายของตัวเองอยู่แล้วไงทีนี้เราก็ใช้ท่าไม้ตายซ้ำไปอีกครับโบ๊ะโดนไป 2 ท่าไม้ตายครับ เลือดคือเกือบตุยแล้วนะ แล้วผมขอทุบด้วยท่ากระโดดทุบอีกสักทีครับโบ๊ะโอ้โห ประมาณ 1 นาทีมอนแตก Dialyn ต้องปั้นยังไงบ้างลำดับแรกเลย เราก็ให้ตัวของค่า crit rate นะครับ มันอยู่ที่ 100 หรือใกล้เคียง 100 ก่อน และลำดับในการอัพ skill เพื่อนๆดูตามภาพนี้ได้เลย เซตที่เลือกใช้ก็จะใช้เป็น 4 เสือนะครับ แล้วก็สามารถใช้อีก 2 ชิ้นเป็น2 crit rate ได้ โดยสล็อตที่ 4 ครับ เราจะใช้เป็น crit rate และสล็อตที่ 5 เราจะใช้เป็นโบนัสกายภาพ สล็อตที่ 6 เราจะใช้เป็นฟื้นฟูพลังงาน ส่วน W Engine ถ้ามีประจำตัวเชียร์ว่าใช้ประจำตัวเพราะเพื่อนๆนั้นจะทำ stat ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดคุณไม่มีประจำตัว คุณดูชิ้นที่น่าใช้ตามภาพนี้ได้เลย ถ้าคุณเป็นสายฟรี คุณจะใช้ฟอสซิลก็ได้เหมือนกันนะครับผมหลักๆก็คือขึ้นอยู่กับการ balance stat อะถ้าเกิดมันทำไม่ถึง 100 ก็ไม่เป็นไรทำให้มันใกล้เคียงที่สุดครับ มาดูต่อเรื่องการจัดทีมกันครับ ก็จริงๆมันเล่นได้เกือบหมดทุกตัวละครเลยนะครับ ที่เป็นประเภทสายโจมตีรุนแรงหรือสายตัดสะบั้นอาจจะมีตัวละครที่แบบไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ที่เขาต้อง take field นานๆอยู่แล้วอย่างทีมของซีดอะเพราะซีดนี่เขามี comp ประจำตัวอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะใช้งานได้คุ้มๆนะครับก็หาพวกตัว damage ที่ ไม่จำเป็นต้องยืนสนามนานมาก สามารถที่จะเล่น quick swap ด้วยกันได้นะครับ ทีนี้การเลือก support ง่ายๆเลย ถ้าเล่นเป็นสายตัดสะบั้นก็ใส่ support ลูเซียเข้ามา ถ้าเลือกเป็นสายโจมตีรุนแรงก็ใส่แอสตาเหยาเข้ามาครับ ในกรณีที่เกิดคุณเล่นฮิวโก้เป็นตัว damage หลัก คุณก็ใส่เป็น 2 ตัว stun ก็คือตัวของ Dialyn เอง แล้วก็ตัวของไรเตอร์เนี่ยแหละผมยกตัวอย่างทีมนะ เช่นคุณอยากจะเล่นทีมตัดสะบั้นคุณก็เล่นเป็นเจ๊หมึกยิดาริ รูเซีย Dialyn หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นทีม meta เลย อาจารย์อี้เฉียน รูเซีย Dialyn อะไรแบบนี้ฮะ ส่วนสายโจมตีรุนแรงอ่ะคุณก็อาจจะเล่นกับน้องหลาม หรือเล่นกับเอเวอรีนนะครับที่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ก็มีฮิวโก้อะไรทำนองนี้ก็เล่นได้ มาครับมาลุยมามันกันต่อเลยครับ รอบนี้จะเป็นทีมอาจารย์อี้เฉียนนะครับ ก็ทำการ set up ตัวของรูเซียก่อนในช่วงเริ่มต้น แล้วในจังหวะนี้เราก็ให้ทำการ parry นะครับ สวนไปเรื่อยๆ หรือทำการแบบ set up combo ไปหลักๆอ่ะผมจะรอจัดหนักจัดเต็มตอนที่มอนมันโดน stun นะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นช่วงที่แบบเราลำเล่นกับมอนเราก็ค้อนกรรไกรกระดาษไปแล้วก็สลับเล่นไปนะครับ แล้วให้เราสังเกตเกจ stun ของมอนนะครับ พอมันใกล้ละเดี๋ยวจังหวะนั้นอ่ะเราจะเซตทุกสิ่งทุกอย่างให้มอนมันล้มให้มันตุยเย่ไปเลยครับอ่ะมาเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะนี่คือจุดไคลแม็กจุดสำคัญครับผมค้อนกรรไกรกระดาษเป็นที่เรียบร้อย buff ของรูเซียก็เรียบร้อยแล้วครับ และก่อนที่มอนจะโดน stun นะครับนี่ผม set up ให้พร้อม หลังจากนั้นก็ให้ตัวของ Dialyn นะครับ chain ท่าไม้ตายไปให้กับตัวอาจารย์อีเฉวนครับ แล้วผมใช้ไปครับโบ๊ะดอกนี้ แล้วผมก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆลองดูเลือดบอลครับดูเลือดบอลครับดูดีๆนะฮะดูดีๆครับแล้วอีกโบ๊ะโอ้โหบอลแบบปางตายเรียบแล้วก็ปั่นหมุนไปแล้วก็ปั่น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 โอ้โห คือเลือดแบบเหลืออยู่แค่ติ่งเดียวอะน้อยนิดนิดน้อยนะครับ คือผมชอบมากเลย เพราะว่ามันเล่นด้วยกันได้แบบดีแล้วก็สนุกมากๆนะครับ ทีมนี้คือทีมแบบโคตร meta โคตรแรงเลยเฉลี่ยในการเคลียร์ content ก็อยู่ที่ 1 นาทีนะครับผมกับ content ชิยูครับ แล้วก็ burst ดอกนี้ไปโป้งตุยเลย อีกหนึ่งทีมสุดมันที่ผมเล่นแล้วสนุกมากๆครับ นั่นคือทีมฮิวโก้กับ 2 stun ประกอบไปด้วย Dialyn แล้วก็ไรเตอร์นะฮะเดี๋ยวดู burst ไป โอ้โห มอนเลือดหายเป็นข้อเลยโอ้ยอุ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ โอเคจังหวะนี้ครับก็ใช้ท่าไม้ตายของ Dialyn ไป และเดี๋ยวเราจะรอ stun อีกรอบหนึ่งให้คุณดูเกจ stun นะครับโอ้โหว่าแบบมอนเนี่ยโดน stun ไวมากนะไรเตอร์กดท่าไปนี่ครับโบะโอเค เรียบร้อยโดน stun เลยดอกนี้นี่ แล้วผมก็ทำ damage ไปครับนี่ฮะฮิวโก้ครับฟึดจุกมีจุกมีจุกหลังจากนั้นเราก็อัดต่อไปแล้วก็ซ้ำไปโอ้โห มันจริง <laughs> คือโดย เขาใช้คำว่าอะไรนะโดยแบบว่า gameplay ของฮิวโก้อ่ะมัน สนุกอยู่แล้วนะครับพอมันได้ Dialyn มาผมรู้สึกว่ามันก็สนุกเข้าไปใหญ่นะถ้าเทียบกับฮิวโก้ก่อนหน้านี้นะครับนี่ฮะเราก็ทำ damage ปิดบอลเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกไม่แพ้กันเลยนั่นคือเอเวอรีนครับผมโอ้โหเรียบ chain ท่าไม้ตายมาครับก็คือเป็นตัวละครที่ใช้ buff ท่าไม้ตายฟรีเนี่ยได้คุ้มค่ามากๆหลังจากนั้นเราก็ดีดนิ้วไปดีดโป๊ะ แล้วก็ทำ damage ไปครับปึ๊บปึ๊บดีดแล้วก็ดีดนิ้วอีกหนึ่งโป๊ะไปและอย่าลืมนะว่าเรายังมีท่าไม้ตายอีกแล้วเราก็อัดซ้ำเข้าไปอีกครับโอ้โหดูเลือดมอนเลือดมอนโบ๊ะ <laughs> คือแป๊บเดียวอ่ะเลือดมอนหายไปครึ่งหลอดแล้วอ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็อัดซ้ำอัดย้ำเข้าไปเรื่อยๆครับทีมนี้ใครมีก็เอาลองมาเล่นได้โอเคสรุปภาพรวมสุดท้ายกันครับคือผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยแหละเมื่อเอามาเล่นกับทีมเดิมๆที่มีในเกมอยู่แล้วนะครับและแน่นอนว่าการเปิดตี้ใหม่ก็จะมีตัวใหม่ๆที่มา combo กับตัวละครของ Dialyn อยู่แล้วด้วยที่ความเขาเป็นตำแหน่งแบบ support อะเดี๋ยวก็มี DPS ใหม่ๆเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดคนที่อยากได้ตัว support แบบนี้ที่ลงทีมได้กว้างแบบนี้เฮ้ยมันคุ้มค่านะอย่างน้อยเราติดไว้ใน ID สัก1ตัวนะครับส่วนเรื่อง stat ถ้าเกิดทำ cri rate ไม่ถึง100ก็ไม่เป็นไรก็ทำให้มันมากที่สุดเท่าที่เรานั้นจะทำได้คือถ้าคุณกำลังขาดตัวละคร stun ใน ID ของคุณอยู่นะแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยเรามองดูใน ID ของเราแล้วเฮ้ยตัว stun เราก็มีเยอะแล้วนี่หว่าหรือตอนเนี้ยเราเล่นทีมอาจารย์อี้เฉินเราก็มีฟูฟูอยู่แล้วอะถ้าเกิดเรามีจูฟูฟูรู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้ดีโอเคถ้าในเคสเนี้ยคุณจะข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจากที่ผมลอง test มาการใช้จูฟูฟูกับการใช้ Dialyn เนี่ยนะครับในแง่ของการทำ damage ภาพรวมนะมันไม่ได้ถึงขั้นแบบแตกต่างกันฉีกเยอะแยะอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบหรือขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนด้วยสุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนั้นโชคดีกับกาชาใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ครับดูคลิปนี้หวังว่าคุณจะตัดสินใจได้เพราะผมให้ว่ามันเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากๆในการเก็บไว้ใน ID ของคุณและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับหวังว่าเนื้อหาทั้งหมดนั้นจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนถ้ามีประโยชน์ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าตัวละครตัวนี้คุณมองว่าคุ้มค่าหรือเปล่าคุณเปิดมาใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้างหรือถ้าเกิดคุณอยากจะข้ามไปรอตัวละครตัวอื่นคุณมีตัวไหนในอนาคตที่คุณกำลังเฝ้ารออยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์1ครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายจากกันไปนะครับจากการลงคอนเทนต์ DA ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับชมต่อจากนี้ได้เลยยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย